ครับสวัสดีครับหมูดำเมืองช้าง สวัสดีครับก็คือจะมาดู เบิร์กเชียร์ที่ฟาร์มหมูดำเมืองช้างได้ พัฒนามาครับก็ อันนี้จะเป็น F2 ครับคือ ผสมเทียมน้ำเชื้อเบิร์กเชียร์มา2ครั้งนะฮะครับ แม่พันธุ์3ตัวครับ ให้กิน หน่อไม้ครับ หน่อไม้บงหวานครับ กินเขาอยู่ตรงนี้เขาชอบผมชอบอยากเลี้ยงแบบนี้มากกว่าเพราะพื้นที่ หรือ ลักษณะหมูเนาะเขาชอบเพราะเขาอยู่อย่างนี้เขาสบาย นะฮะ กิน ครับกับมันก็ คือ ครับมันจะเป็นหมูเชื่องนะฮะ ขี้เล่น ครับวันนี้ผมเอาอาหารมาส่ง ชื่ออะไร หมูดำเมืองช้างอันนี้ก็อิจฉาเพื่อนครับ เนี่ยฮะ นี่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่แล้วก็ปีหน้าก็จะได้ชมกันครับ ก็คงมีสายพันธุ์ได้แบ่งปันครับถ้าอันมันหนาหนาเนาะคือมันจะหนาและตัวนี้จะได้ลักษณะครบ มีหางดอกด้วย ตัวนี้ก็เหมือนกัน หางดอก เท้าขาวสีข้าง แล้วก็ปากจมูกขาวเนาะตัวนี้เท้าขาวปากขาวแต่ไม่ได้หางไม่ดอกครับ ครับคือมี3แม่พันธุ์ผมมี3ตัว เนี่ยเวลาเกาเขาจะนอนลงครับผมนานๆจะมาทีเดือนละครั้ง ครับหมู เราจะล้มลงนอนครับ เนี่ยคือ คนถ้าคนเลี้ยงหมูได้คุกคีกับหมูจะรู้ ผมเลี้ยง ชุด F1 มาตั้งแต่เล็กครับแต่ชุดนี้ ก็คือ นานๆจะได้มาจับเขาที่เนี่ย เชื่อง ตัวนี้นอนให้ นมกี่เต้า1 2 3 4 5 6 7 14เต้าครับ มีแซม15ครับ ไม่ใช่ฮะคือมันเป็น ไม่ครบคู่ครับ7 4ครับ ครับหมูดำเมืองช้าง สายเบิร์กเชียร์ครับตัวนี้ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเงียบหน่อยยิ้มหน่อย ครับเนี่ยครับ พอผมว่าผม เลี้ยงมาแล้วเราก็เห็นลักษณะหรือการโตกินอยู่ง่ายๆกินเลี้ยงเหมือนหมูป่าแต่โตตัวเหมือนหมูขาวครับ ถ้า ส่วนมากตัวนี้เขาจะเลี้ยงเป็นสายพันธุ์จริงๆเขาเป็นหมูไขมันแทรกเนาะ ไขมันแทรกแทรกไม่แทรกก็คงน่าจะอยู่ที่อาหารที่เลี้ยงด้วย และก็สายพันธุ์ ครับผม เนี่ยฮะ3ตัว <laughs> ก็อยู่นี่ฮะวันนี้ฝนตก คือเป็นยังนอนตัวนี้ครับ กินอาหาร นะครับ โต <laughs> อยู่ดีไม่แห้งมึงนะครับนะฮะก็ปลูกหญ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวด้วย ครับ เบิร์กเชียร์สองตัว ครับก็ฝากกดติดตามกันทางช่อง YouTube นะครับผมมนชัยชุกราทางช่อง Monchai Style เนาะ Monchai Style ก็หมูดำเมืองช้างก็จะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับหมูดำที่ได้ง่ายสำหรับสไตล์แบบของเราเอง ครับผม ก็มีสายพันธุ์เบิร์กเชียร์แล้วก็มีแฮมเชียร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วก็มีเปียแตงเบิร์กเชียร์รอดูลูกมันว่ามันเป็นยังไงครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับ